สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาถึงแปดดำนะครับ ซึ่งเป็นสน สามแฉกนะครับ ก็ใช้เวลา 1 ชั่วโมงกับ 5 นาทีนะครับ ตอนนี้ก็ พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินต่อไปนะครับ ตอนนี้ฝนตกปล่อยๆครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราคงจะ 11 โมงนะ พวกเราสองคนนะครับ เดินมาถึงที่นี่ก็ ใช้เวลาเดินมา 2 ชั่วโมงกับ 50 นาทีนะครับ ก็มีพัก 5 นาทีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็พอผ่านไอ้ ป่าสนมาได้ 10 นาทีก็เข้าป่าทึบนะฮะจนกระทั่งถึงเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นป่าทึบ แล้วก็เราผ่านทางชันมา 2 ครั้งนะครับ ก็บันทึกไว้อย่างนี้นะครับสวัสดีครับ ขณะนี้เราเดินมาได้3 ชั่วโมงกับ5 นาทีนะครับ ก็ พักด้วยนะก็อีก10ประมาณ15 นาทีก็ ตอนนี้เรามาถึงสวนที่2นะครับต้นสนที่2สวน ป่าสนที่2นะครับ เพราะว่าแถวนี้มันก็ยังมีสนอยู่เป็นหย่อมๆนะครับ แล้วก็ นี่ ให้ดูนะครับอันนี้คือคนนำทางของผมนะครับนะครับ <laughs> เห็นไหมครับเขาก็ชี้ใหญ่นะครับโอเค ก็อันนี้เห็นไหมด้านนี้ตรงนี้ไม่มีต้นสนนะครับพอมาถึงตรงนี้มีนะครับอันนี้เป็นสนที่2นะมีนิดหนึ่งนะแล้วพอขึ้นไปอีกยอดหนึ่งนะฮะตรงนั้นนะฮะมือผมชี้นะฮะตรงนี้นะฮะคือที่เราจะไปนะฮะถ้าตรงนี้นะฮะก็คือยอดของภูนี้นะครับยอดของภูนี้ครับแค่นี้นะครับ
อันนี้เป็นเขาเรียกแปลกลมหรือสนแผงนะครับ ก็พบเฉพาะภูหลวง บริเวณหล่นแต้นะครับ ระดับความสูง 1,300 เมตร จากระดับน้ำทะเล ต้นใหญ่ๆเนี่ยนะครับ
ต้นใหญ่นี้นะครับโอเคครับ
ครับ
โอเค ที่นี่เป็นสวนใหม่นะครับ เป็นสวนใหม่เราเข้าสู่เขตสวนใหม่
หรือหล่นแต้นั่นเอง
อีก5 นาที จะครบ4 ชั่วโมงนะครับ ก็ เดินมาด้วยความเมื่อยล้าแล้วตอนนี้ ครับ
ครับผมที่นี่มันเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเก่าครับ เมื่อ10 กว่าปีให้หลัง ที่เขาเดินขึ้นมาเที่ยวกันทางองค์การจังหวัดเขาจัดเที่ยวครับ แล้วทีนี้ปิดไปโดยไม่มีกำหนดประมาณ10 กว่าปีให้หลังแล้วครับ นี่ก็เป็นที่ร้างละเป็นบ้านร้างละ ครับ ก็ไม่มีการขึ้นมาเที่ยว นะครับ นอกจากว่ามาศึกษาเก็บข้อมูลเท่านั้นนะครับ
ครับแค่นี้นะครับ
และวิจัยเท่านั้นครับ
ที่นี่นะครับเรายังเห็น ไอ้ต้น อาซามาเรียนะครับ อยู่นะครับ ก็ ที่นี่ยังเป็นดินทรายซึ่ง ก็ยังไม่ถือว่า เหี่ยวแห้งรวดเร็วนะครับ ยัง พอจะให้เห็น อยู่บ้าง แม้ไม่มากนักนะครับ ต้นเดียวนะครับต้นเดียวล้วนๆเลยครับ ชื่อว่าต้นสำเภางามนะครับ สำเภางามครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมเดินทางมาประมาณ เกิน100 นาทีแล้วนะครับ ก็ เราก็มาพักที่นี่สัก5 นาทีนะครับ เพราะว่า คิดว่าเราเดินมาพอสมควรนะครับเราผ่านป่าแปดดำมาเพียงแค่10 นาทีก็หมดป่านะครับ ก็แค่นี้ครับ ขณะนี้เวลา บ่ายโมง50นะครับ ผมทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะ มีแรงหน่อยแล้วนะครับ เนี่ยเราจะเห็นนะฮะว่ามีต้น อะไรนะครับ อาซาเลียนะครับ ยังอยู่สีแดงนะครับยังอยู่แบบประเภทที่ว่า ก็ ถูกน้ำฝนชะไปเยอะแล้วนะครับแบบที่เราให้ฟังแล้วนะครับว่า ฝนตกมา2 วัน นะ depression เข้ามาประเทศไทย นะครับเราทำให้ที่นี่นะครับ เรียบร้อยไป ด้วย สิ่งที่ว่านี้นะฮะแล้วเราจะมองเข้าไปอีกที่ทีนะฮะจะมองเห็นว่า บริเวณนี้ทั้งหมดนะครับ คุณจะเห็นข้างหลังนี้ทั้งหมดเนี่ย จะเป็นต้นอาซาเลียทั้งหมดเลยเขาก็ปลูกกันเยอะเลยนะครับเป็นสีแดงไปหมดเลยนะเนี่ย บ้าน หลังนี้นะครับ เป็นบ้านที่ผมจะพักนะครับในคืนนี้นะครับก็ว่ากันต่อไปนะครับเอาละครับขอบคุณครับออกจากป่าทึบมานะครับ เราก็มาเจอเอาเข้า โอ้พื้นที่ โล่งกว้างใหญ่เลยนะครับ อันนี้ ยังไม่แน่ใจนะครับว่า จะถึงป่าสน ในไม่ช้านะครับ นะฮะจะเห็นนะครับว่าผมเดินมาไกลพอสมควร ทีนี้ พอตรงแถวนี้ก็คือสวนสนนะครับ คือป่าสน นะสวนสนก็ได้นะครับเนี่ย บริเวณอยู่แค่นี้ครับผม ตอนนี้ผม อยู่ในดงของสวนสนนะสองป่าสน นะที่นี่นะครับ คุณจะเห็นนะฮะว่า เราเข้ามาถึงดงเขาแล้ว ก็เพิ่งจะเข้านะครับเข้าสู่ดงนี้นะครับก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ดูความสวยงาม ของป่าสนแห่งนี้นะครับ ที่นี่นะครับเห็นไหมครับว่าเนี่ยสนแท้ๆเลยนะครับ สนสนสน สนแสนจะสวยงาม สนสวนสน ป่าสน แห่ง ล้นแต้ ล้นแต้นะครับ ตอนนี้มัคคุเทศก์เราจะพาไปที่ผานะครับเพื่อที่จะมอง ภูกระดึงนะครับ ตอนนี้ก็เป็น พื้นที่หลายรอบ ของบริเวณ หลนแต้ ป่าสวนสน แห่ง ประเทศไทยครับ
ที่เรามองเห็นนะครับเขาเรียกภูยองภู นะครับเป็นภูที่สูงที่สุดของภูหลวง
ครับ ครับผม
สูงจากระดับน้ำทะเล 1,571 เมตร
ครับ
แล้วก็มองไอ้ลอดไปป่าสนยอดสนนู่นนะฮะเขาเรียกภูขวางนะครับ
ภูขวางนะเขาโอเค
ครับผม
อันนี้เป็นป่าสนนะครับอันนี้หน้าผาที่ อันนี้คือพื้นที่ตรงนี้นะครับคือพื้นที่ที่เรามานะครับเรามาเดี๋ยวเดินมานะครับเราคิดว่าเราขึ้นมาถึง ไอ้บนยอดนี้เพื่อจะมาดูภูกระดึงปรากฏว่าเรายังมองไม่เห็นภูกระดึงนะครับอาจจะเพราะ โอเคนะครับเดี๋ยวตอนนี้เรายืนอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีป่าสนแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าหากเนี่ยป่าสนนะฮะเป็นส่วนสุดท้ายแล้วก็ตรงนี้นะฮะจะเป็นป่าสนเป็นจำนวนมากอยู่ที่นี่นะครับซึ่งเราไม่ได้ไปนะครับ ตอนนี้เราก็พยายามจะไปถึงยอดเพื่อจะไปดูยอดของภูกระดึงนะครับ ครับเป็นลักษณะสวัสดีครับวันนี้เรามากลับมาที่บ้านหัวหน้าเขตนะครับของที่นี่นะครับ ไอ สัตว์ป่าภู หลวงนะครับ แล้วเราจะเห็นนะฮะธงชาติเนี่ยตอนนี้ก็ไม่รอดไปแล้วเพราะว่า ต้นอาซาเลียที่เคย ดกอย่างมากนะฮะวันนี้ก็ถูก2 วันนี้ถูกน้ำฝนชะจนกระทั่ง เหลืออยู่เพียงเล็กน้อยนะครับ ก็เป็นนั้นว่าเรา สิ้นสุดการมาของปีนี้นะครับ